เปิดดิมาเออ
ช้ามากเลยกว่าจะเปิดตัว
มาเปิดเลยเปิดเลยคุณเปิดเลยไม่มีเพลงให้
เอาแล้วคนอื่นมีเพลงเสียงดังนี่เปิดแห้ง
ร้องเองร้องเองร้องเองเลยเอาเอาเพลงนี้ใส่นี่
ๆจะบอกว่ารักของเรามันเป็นแค่อากาศเพียงแค่เพ้อคิดไปก็เป็นถึงตาบาปทุกคนรู้ FC ก็รู้คุณเธอใช้ตังค์อย่างกระเต้กระดาษที่สเปคคุณไม่แค่คนรวย
ทีมมึงไปเอาทีมลูกทีมมาด้วย
กูจะตบแฟนมึงโชว์วันนี้โฟกูจะตบแฟนมึงโชว์วันนี้โฟ บอกไว้เลย
เอามาดิเล่น PUBG เป็นไหม
อย่าถามว่าได้เป็นไหม ในสตูนี้มีใครเก่งเท่าผมดีกว่า
อย่างชอบ
ไอ้นิกกี้
โทษนะอย่าว่าแต่ธามไทเลยมึงเจอกูบ่อยแท็กมึงเจอกูบ่อยแท็ก
วันนี้ทีมโฟจะมาตบไก่ตบไก่
เล่นเป็นเปล่า
มึงเจอกูเปล่านิกกี้
เล่นเป็นเปล่า
มึงมาเจอกูเลย
อย่าว่าแต่เล่นเกมเลยแฟนมึงอะแข่งแรปกับกูเปล่า สำหรับผมมาโฟอันดับหนึ่งในใจ
ไม่ไม่ต้องเลยมึงติดอ่างเลยตอนเมื่อกี้มึงพูดอ่ะ
นี่นี่นี่อะไร มึงเก่ง
ผมกล้าพูดต่อหน้าแฟนเขาเลย ไอ้ธามไทกูรักแฟนมึงน้องไอ้ธามไทกูรักแฟนมึงน้อง
มันมีอย่างนี้บนโลกเลยเหรอ
มันมีแบบนี้บนโลกมันมีไหม
โฟ เรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงยังชอบผม แล้วทำไมถึงยังชอบผม ผมอยากรู้ ฮะ ผมดีกว่าธามไทตรงไหนถึงมาชอบผม ผมอยากรู้
คือพยายามคิดอยู่ว่า เราไปชอบเขาตอนไหน ทำไมถึงรู้ว่าพี่ชอบนิกกี้
ชอบ ดี เอ็ม มาหา แล้วพอหลังๆผมห่างไปก็งอน
เรื่องจริงวะเนี่ย
มีลูกบอลด้วย
ไม่กูควรทำตัวไงวะเนี่ยไม่กูควรทำตัวไงวะเนี่ย กูงงมากเลยเนี่ย
ไม่แล้วข้ามหัวกูไป พี่พี่ถามธามไทบ้างดีกว่า คุณคิดยังไง ที่มีนิกกี้มาวุ่นวายกับคุณโฟครับ
ก็ถ้าเป็นคนอื่นมันคงโมโหแล้วเป็นพี่นิกกี้ไง
นี่
รอบตัวไปขนาดไก่ยังกลัวเลยผมจะไปยุ่งอะไรวะ